สวัสดีครับ น้องๆ หนูๆ คนดูทางบ้าน เกม Eye Horror นะครับ จะตื่นเต้นเร้าใจแค่ไหน ไปรับชมกันนะครับ แน่เลย ผีจะเฮี้ยนแค่ไหนนะ มารอดูนะ อย่ากระพริบตานะครับนะ เฮ้ยอย่ากระพริบตานะจ๊ะ เฮ้ยติดตามดูให้ดี <laughs> อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แน่เลยนะฮะ เฮ้ย มีขนพองสยองก้าวกันแน่ เฮ้ยสยองขวัญสั่นประสาทเลยนะ เฮ้ย เตรียมตัวเลยนะ เตรียมตัวแล้วโดนผีหลอกนะ เฮ้ย ผีมันจะออกมาหลอกแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผีนะลองผีดีนะ อย่ากระพริบตาเลยนะ เฮ้ย ผีมาแล้วเฮ้ยอย่ากระพริบตาเลย เฮ้ย เร็วมากเลยเห็นไหมนะ โปรดอย่ากระพริบตาเป็นอันขาด เฮ้ยแน่จริงก็ออกมาเลยผี เฮ้ย นั่นไงผีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผีผี เฮ้ย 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 ผีเอ้ยผีเนี่ยผี เร็วมากเลย มีแต่หัวเนี่ย ติดตามดูให้ดีเลยนะ เราได้ช็อกแน่เลย ช็อกตายแน่เลยสยองมากเลย ช็อกตายขาจอเลย หลอนมากเลย เฮ้ย ผีมัน กินตับนะเนี่ย ผีเฮี้ยนนะ เฮ้ยมี หมาหอนเพราะมันเห็นผีเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวได้ช็อกแน่ อย่ากระพริบตาเลย เฮ้ยมาแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หนาวสั่นอกสั่นขวัญผวา ผีมันมาแล้ว ผี ผี กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยผี ตามหลอกเออผี ผี ผีอยู่หรือเปล่าผี ผี เฮ้ยกำลังดูนาฬิกาแล้วเนี่ย เนี่ย กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย เฮ้ย ผีผีอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยผีมาแล้ว ผีมาแล้วเข้าเลยเข้าเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผี ล้อหลอกผีเนี่ย เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเว็บ เว็บ เว็บ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปิดก่อน เฮ้ยผีลงบันไดไปแล้ว ผี เฮ้ย มาเลยผีร้าย เฮ้ย ส่องส่องเลยเฮ้ยผี ผีมาแล้วอ้า เฮ้ย ตายเลย ร้ายกาจจริงๆ